สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่รับชมช่องคนไม่เอาถ่าน นี้ เรามา กันอยู่ที่ สะพานแดง สมุทรสาครนะครับ เป็นบรรยากาศยามเย็น พระอาทิตย์กำลังจะตกหนาว กับฝูงนกนางนวล เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ปีนี้คงเป็นปีแรกนะครับที่ว่ามีนกนางนวลมาให้ชมเยอะแยะมากมาย บรรยากาศดีมากเลยนะครับ ลมพัดเย็นสบาย วันนี้เป็นวันธรรมดานะครับผู้คนก็ ไม่ถึงกับพลุกพล่านมากเท่าไหร่
เรียบร้อย เรียบร้อยครับ เพียง
เยอะเลยนะครับ ก็รอชมพระอาทิตย์ตกดินนะครับ
ได้เวลา ที่ พระอาทิตย์จะตกน้ำนะครับ
ขอบคุณที่รับชมนะครับ มีความสุขมากๆครับผม
นางนวล